สวัสดีค่ะมื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาขุดแหย่เด้อค่ะ พามาขุดแหย่พามาขุดแหย่พี่น้อง ตัวหนึ่งมันแล่นออกหูพี่น้องมันมาตรงนี้มันสิได้มันบ่
โอ้เอาแต่ปานนี้เลยเขาจะหูเนาะ
บอกแล้วว่ามันสิมาเข้า
ตัวก็อายอายเลยบาดนี้ยิ้มไม่ได้แย่เลยเนี่ย
หู <laughs>
ให้เงือกมันด้วยเอ็ม
เดี๋ยวดูก่อน
บักอื้อหานี่ก็
โอ้โห
เฮ้ยเหลือ
นั่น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 จับจับจับนั่นได้แล้วพี่น้อง นี่ลบ
บักเตี้ยเรียดดังคืออ่อก
นี ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องได้แล้วตัวหนึ
ไหนล่ะเสือก่ในกระเป๋าอันนั้นน่ะมามัด
ง นี่จ้ะได้แล้วตัวหนึ่งหาแง่
ฮะ
ไอ้เตี้ย
เลือดดังคือออก
หาแง่หาแง่
คนได้แล้วนี่ เลือดดังเกาะนั่นแหละวะ
ก็น้ำ
นี่
โชว์หน้ากล้องโชว์หน้ากล้อง
เออชนะกล้อง นี่หนึ่งตัวแล้วค่ะหนึ่งตัว นี่สีมือในพานสองคน นี่ อันนี้เกตใต้พอบ
โอ้ยบักสันดานนี่เนาะ
มันสิสวบมือคนนู่นแล้ว นี่
เอาเสียมมาสับอันนี้ออกมามันยาวโพดว่ะ
ได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะหาแง่ เอานี่ไงตัวหนึ่ง อ๋อไอสองตัว
ว้าวมันจะกินน้ำลุงน่ะ
อันนี้ตัวหนึ่ง
เลือดดังคือออกมา
นี่เอ็ม
ฮะ
เนี่ยกัดดังมันสิ
ที่ตายเหยียบไม่จริงหรือวะ
ไม่ใส่
บัว
เอาไม่ต้องซักให้ต่อยเนี่ยมั้งรูตัวใหญ่เนี่ยดูมัน
เนี่ย
พี่น้อง
น้อยคนเนี่ย
มันดูนี่น่ะ
อืม
นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่ไม่ค่อยได้ง่ายหรอ
นี่แต่หูอย่างคะนี่
โค
นี่มันมีหูออกตรงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเฮ้ย นี่แปลวมันออกตรงนี้แล้วเห็นไหมเนี่ย
แปลวกับแปลว
ก็นี่ไงมันเป็นรูอยู่ใต้หินเนี่ย
แต่เจอตัวใหญ่ไม่ใช่เนี่ยมาเที่ยง
ตัวใหญ่
นั่นแม่นี่หลี
เนี่ย
เมืองยายจะไปเห็ดให้เดี๋ยวให้ลุงตุนมาเห็ด
ลุงตัว อย่างงูนึง
กัดบ่น่ะมันกัดบ่
หนีแล้วมันกัดเด้อ เฮ้ยตัวนั้นใส่ได้หนังก็ได้ดอก
โอ้ยกูจะเก็บกระสุนมาทันเนี่ย
พี่น้อง
แม่นบ่อ้วน
ได้แล้วหนึ่งตัว
แม่นหูแห่บ่น่ะ
แม่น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 เย็บร้อยเข้ากึบเลย รู้นั่นน่ะไม่ใช่หรอกรู้นี่
เหรอรู้นี่ไม่ใช่เหรอ
รู้นี่แม่นบ่นี่
อ๋อ เนี่ยแต่มันมีแปลวผมดิ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่า
เอาเจ้าจับไว้
หูใหญ่ทำได้แล้วเนี่ย
ที่เอ็งพูดว่า
กัดเด้อจะบอก
รู้มันคือใหญ่พี่ตะเกียบอะไรไม่กล้าพูด
เฮ้ย
แต่ว่าหัว
มันจะกัดค่อยไหมเนี่ย
แง่เขาอยู่ดอก
กัดแล้ว
จึงจึงจึง
เนี่ยรู้นี่เนี่ย
นี่อีกหูหนึ่งพี่น้อง
เอาข้อไปมันหักมึงก่อน
เนี่ย
ยา
เอ็มมึงจะขอบ
โอ้ฮึฮึ
บักน้อยๆนี่
นี่กัดมือกูเลย
ฮึ
กัดฝ่าพาแล้วก็อยู่ออก
กูสิปล่อยให้มันกัดมักน้อยๆนี่อยู่ พี่น้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงไปขอบ
อ้าวหมาตัวนี้น่ะ
มันจะกินหมาแล้วนะ
หมากับสวบมือคนเลย
มันกัดเป็นบ่ได้นี่แง่เนี่ย
เขาได้แล้วจะมาไล่ไปไล่
ฮะ
นี่
กัดเป็นบ่
ก็
ขาหมาอยู่
พอเป็นอยู่
มันกัดบ่แง่เนี่ย
กัดตัวนู้
พี่
ว้ายมึงเอามือให้มันกัดมึงก่อนเหรอ
นี่พี่น้องวิธีหาแง่
มันกัดบ่กับบ่มันสิแล้ว
นี่ มึงสิได้ จักอีกจักโตบ่
นี่เขาเห็นหูแล้วนี่
เอา
เอาหูนี่
ใหญ่รู้หน่อย
ไง
เอ้า
เอาหูนี่ก่อน
มันไปอยู่รูนู่นหรือมั้งอ่ะ
นี่แม่นของแท้นี่ห้อยโกยใหม่ๆเลยนี่
เนี่ยถ้า ทางอันนี้มันก็ไม่อยู่มันมีอยู่ตัวเดียว
แล้วก็ลองขุดดูก่อนไม่ได้เหรอ
กับคุณมังกรก็ได้เนาะ
เออ
เนี่ย
โอ้ยมันอยู่รูนี้
น่ะ
เอามานี่เอามานี่รูนี่
เอาเสียบมาแม่
เตี้ยนี่ก็อยากขายลูกหมวก
เอาแต่ค่ายไปเอง
เตี้ยมึง
อยู่รูพุ่นมาสั่นพี่น้องมานำไปเบิ่งรูพุ่น น้ำกันน้ำกัน
รัก
เอ้ย
ให้ไรก็ลูก
ไหนนี่บ่
ยายหู
เลย
จ้า
เกิดเอียงนะ
นั่นมาแม่นดอก
นี่หูมันพี่น้อง
แต่ว่าหูนี่บ่ดัน
หูจองปองโอ้ยหมาก็สิโอ้ยเอ้ามึงถือเอามันสิสวบมือกูเฮ้ยหมาน่ะสิสวบ
แต่ถือว่าเขาจะคูดเร็วๆเร็วๆทำเวลาได้10ตัวนี่เนี่ย
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวแค่10รูโต้นี้
แม่ งลูกกูคือเอาซ้อม
เมื่อกี้นี้ตาเหยียบหมาดังเลือดเลย
บ่ได้เหยียบเลยล่ะมันเลือดตั้งแต่บ่ทันได้นั่นแล้ว
จ้ะ
น้ำก่อมัน
เจ้ พี่น้องเดี๋ยว
บ่ได้ย่างขึ้นได้มึงเอาแม่ถือไว้ดูเราจะไปหา
เอาสิ มันสวบมือหนึ่งยกถึงสูงเนี่ยมันสวบเด้
โอ้ยมันมีตัวเดียวนี่แหละตัวใหญ่ตรงเนี้ย
อันนี้ก็สิกัดคน
โอ้มันสิกัดมือแม่ได้นั่นน่ะ
หมาก็สิกัดเพราะหมา
ตีคอหัวไว้
เบิ่งเบิ่ง
โอ้
เตี้ยถ้าไล่โต๊ะอื่น
เปรมเป็นไรเนี่ยตายดูเปรมเด้อนะเฮ้ยกอดถือขวดเหล่าลมปงวยปงวยอยู่
โอ
เป็นไรลูก้
ยมันไปจับน้ำนั่นแหละมันจะเก็บขี่บ้าอะไรต้นน้ำ
เจ็บขี้แน่
ให้ ร้านกูถือขวดเหล้าแต่บ่ได้คือ
ไปทางไหนวะ
ไปเลือดออกหลายแล้วมึงอ่ะ
อ๋อหนูจะนั่งทางไหน โอ้ลูกกูถือเราถือ
ได้ไหน มันต่ำ
ลงมาเนี่ย ลงมาตรงนี้
มีกระบอกมา
ยืนตรงนี้เออ ยืนตรงนี้เออนั่งตรงนั้น
เห็นรถไฟเนี่ย
มันฟัน
เอาขอบขึ้นไปถึงกับปลา
พี่น้องเพิ่น
วุ่นวายว่ะ
เฮ็ดดีว่ะ
อ๋อ
ตะกี้เขาหาแปวจนหาแปวแล้วกะ
กว่าที่ได้แต่ละตัวเด้
เอีย
ขึ้นมาทางนี้แหละ
เฮ้ยยายผมหาเตี้ยไปแล้ว
มาทางไหน
เตี้ยไปแล้ว
อะไรมัน สองแยกสามแยกเลย นี่แหละตัวมันอยู่นี่แหละไม่ใช่รู้ต่ำหรอกรู้นะมันโค้ยเหรียญ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องมันจะได้อีกโตบ่
แต่หูนี่มันใหม่ๆแต่บางหันนี่มันขี้ดินขึ้นใหม่ๆเนาะ
ขวดไหม
น่าจะได้อีกโตบ่
ไปทางนู้น
ไปทางนู้น
มันจะพูดไปทางไหนกันเนี่ย
ไปทางนู้น
อย่าตีดี
ไอ้เตี้ยไอ้ห่านี่ มึงอ่ะมึงไม่ต้องมากัดมันฟันเลย
โอ้โหป่องมันอยู่ไกล
โอ้ ย
โอ้หนอตัวเอ็มอ่ะ
ความอยู่ตีนบักเอ็มนี่
บอกว่าท่านได้ถึงเลยพี่น้องมันออกก้อนอีกแล้วค่ะ
เพราะสนามเขา
ออกอีกแล้วออกอีกแล้วเขาหูนี่เลยพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยเขาลูกปวกเจ้ามาแล้วเนี่ย
โอ้โห เขาลูกปวกบักใหญ่โอ้เสียดาย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไปหาหูใหม่ค่ะพี่น้องไปหาหูใหม่
กำลังบอกให้ไปยับด่างเนี่ยเมื่อกี้เนาะ
เออ น้ำปักมือเขาก่อนเนาะ
ก็ไปหาหูใหม่พี่น้อง ออกอีกแล้วตัวที่สองพี่น้องเอ๋ย พี่น้อง
คุบเลยดิ
หูที่สามแล้วมันสิออกมันสิได้มันอีกบ่มันสิออกบ่
คุบเลย อุ้ยน่ะ
โอ๊ย ออกอีกแล้วพี่น้อง
เอา
โอ้นนเร็ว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 โอ้ยออกไปอีกแล้วจ้า ลองขุดหูนี่เบิ่งไหมดูหรือมันจะไปหากัน
หูเก่าๆบางทีมันก็
น่าจะไปหากันเด้นุ่นมันอ้อมไปไหม ไปหากันไหม
หามันอย่าง
ดูนี่แหละไปออกของเอ็มที่นี่ คนละตัว
คนละตัว เมื่อกี้มันออกทางไอ้ตุนขุดเลย
วันเสียหายมันออกรูนู่นน้องวิ่งสวนทั้งตุน
บักตัวนี้
หนีเธอเด็กๆหมาตัวนี้ก็วนจังเลยตัวกระตกกระใจน้ำมึงพร้อมหมาเอ้ย พี่น้อง มันออกไปอีกแล้วพี่น้องตัวที่สามออกอ่ะ
เอาคุกตัวนี้ไว้
มันอยู่ไหมน่ะ
จัก แต่มันอยู่นะมันก็ออกแล้วนะ
มันจะถึงกันเลย
โต
กูเนี่ยมันถึงน่ะ
แสดงว่าตัวเดียว
มันอยู่กับเห็นหางแล้วเนี่ยไม่อยู่เนาะ
แสดงว่าตัวเดียวกันนั่นแหละ หมดแล้ว
ตัว ออกมานี่ เออลูกบอกเห็นบอกยากเหรอวะ
มันพี่น้องที่ทันมันอีกว่าหูนี่
เอ๊ะปองมันมาทางไหนวะหัน
เฮ้ยแต่มันได้เด้อ
จากทางนี้แต่
นั่งกินเขาวก็ตำบักฮุงได้มือแรงเขา
นะเหยียบส่วนดีๆเตี้ยมึงหนีด้วย
ออกไปเพื่อออกไป
ไปตัดมา
ไปทางไหน
อย่าไปทางนั้นนะ
บักลาก็ไปเหยียบดิ
เอาอันนั้นมันขุดอีหยังค่ะ
ของมัน
ฟองดิน
เป๊ะมาหัวนี่เด้อตามเสียงเด้อ
เด้อละ
เปม
พอมึงนั่นระวัง
เปมหนีไปทางพุ่นโตบ่ต้องมาเหยียบเอ้ย เดี๋ยวไปส่งกลับไปหาอีก้อยเลยนะเนี่ย
ไปจอบอยู่พุ่นบักเตี้ย
มันจะคอยจอบอยู่ในมือคนนี่นะ
เดี๋ยวมันก็ดูดิน อยู่บ่
ทางไหนมันอยู่บ่ นั่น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 พี่น้องนั่นนั่นนั่นออกมาแล้ว
จับไหมเอ็ม
นี่ได้แล้วค่ะพี่น้อง
มันเป็นยังไงมันไม่น่าจะ
เดี๋ยวกูมา
กูจะกินมึงมาแรงนี่ละวะเต นี่พี่น้องได้แล้ว
อ๋อจับจับ
นี่ นี่พี่น้องอีกคู่หนึ่ง อันพระนายพรานว่ามันปิดประตูบ้านไว้ว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวมึงเขาสิมาขุดกัน
ตามถือโต
เขาสิได้อีกบ่ตน
โซ่โซ่นี้สิ
บักลาลบบักลาลบ
ใครฟังแหเลย
นี่พี่น้อง
ใส่รองเท้าบ่
ปูด่างแล้ว
ถ้าจะกวนจะกวนมันกายนั่นดอกมือ
เขาก็ย่านเด้
นั่นเดี๋ยวมือใส่รองเท้าเลยเราตบเลย
ฟองมันต้อง
พี่น้อง
ไกล มึงตบมึงเด้ ทางไหนมาทางไหน
ให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำ เออให้น้องกินน้ำ
มาทางนี้มาทางนี้
เอาไป ยับแหตามหู
กินแล้ว
โอ๊ยเนี่ยกัดมือก่อนละ
เอาใจ เอาเหยียบตรงนั้นบ้างน้ำเนี่ย เออ
คุบน้ำเนี่ย ก็ย่านด้วยกันแหละกู
กูก็ย่านล่ะ ตะกี้ใส่บักต้นเนาะ โอ้ย มันคือหยังอยู่ขุดแหย่ ใส่คุบบ่กล้าหอยคุบ
ระวังหัวด้วยถ่าย
งาน
นี่มายอมถ่ายตอนมือตัวตะครุบนะ
นี่
นี่ มือไว มือไว
ได้พี่น้องได้ นี่
กำลังหัวจะบอกกันหันหน้า
ได้แล้วพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวขอตัวขุดก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป สวัสดีจ้า